เดี๋ยวจะพามาดูแปลงข้าวโพดที่เราเคยมาถ่ายทำตอนวางสายยาง ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ได้ชมกันนะครับ ตามข้างๆก็มีแต่ข้าวโพดที่เขาแก่แล้วนะครับ ก็เริ่มจะใกล้เก็บเกี่ยวแล้ว ตอนนี้เราก็ จะมาดูแปลงที่ว่าเขาเพิ่งปลูกไปเนาะ นี่ครับ แปลงที่ปลูก นู่นก็มีไก่ลงมาด้วยนะครับ นู่นของเขา ไก่ พอได้โดนน้ำฝนช่วยก็ขึ้นดีนะครับ ถือว่าขึ้นสวย ก็ในกล้องอาจจะไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องถ่ายตามแนวยาวมันเนาะ ตามร่องมันจะเห็น ต้น รถสายยางก็ไม่ได้รดนะครับ เพราะว่าฝนช่วยเนาะ ถือว่าฝนช่วยก็ทำให้ข้าวโพดขึ้นดีนะครับ ข้าวโพดขึ้นดีนะครับ ก็ถือว่าขึ้นดีนะครับ ก็ได้น้ำฝน ช่วยพรม ไม่ไม่ต้องรดน้ำ เขาแบ่งครึ่งนะครับ ฝั่งโน้นเขาลดไหวช่วง ช่วงแรงๆเนาะ ช่วงแรงเขาลดไหวตอนนี้ก็โต เกินเลยเลยเอวแล้วเนาะตรงโน้น ตรงนี้น้ำมาไม่ไหวนะครับ แถวนี้น้ำมาไม่ไหวเขาเลยต้องทำตอนที่ว่าช่วงฝนตก ไม่ไหวน้ำมันแห้งเนาะ ก็ปีนี้ถือว่าเกษตรกรผ่า เมษามาได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ว่าบ่อน้ำคนไหนผ่ามาได้เนาะ ฝั่งนี้ก็แก่แล้วครับ ก็รอรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ ถ้าฝนตกชุบๆอย่างนี้ก็ทำให้ข้าวโพดแก่ช้านะครับ เพราะว่ามันมีน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเนาะ ต้องทำใจหน่อยนะครับ ต้องรอ จากอายุเคย ได้ร้อยยี่สิบวันก็ อาจจะเกินเกินนั้นไปถ้าฝนมันมันฝน ฝนลงติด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 กันอย่างนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็คงจะ พาเพื่อนๆมาดูแค่ ไอ้ข้าวโพดที่เราเคยมาทำ คลิปเกี่ยวกับวางสายยางนะครับ ว่าข้าวโพดเขาขึ้นมาถึงขนาดไหนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าข้าวโพดเขาขึ้นดีครับ ก็อีกสักสิบวันก็น่าจะเห็น สูงมากกว่านี้นะครับ จะจะได้ถ่ายทำให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เป็นยังไงเนาะ ว่าข้าวโพดต้องติดตามดูระยะ ติดติดสามวันมาสามวันเช็คทีนึง เพราะว่าเขาจะโตไวมากนะครับ ถ้าได้น้ำแบบนี้เนาะ ที่ท่อประปาเนี่ยที่ท่อท่อน้ำเนี่ยนะ เราต้องวางนะครับเผื่อฉุกเฉินเราต้องใช้ช่วงไหนที่ฝนทิ้งช่วงเนาะ ฝนทิ้งช่วงเราก็จะได้ เปิดน้ำช่วยลดเนาะ ครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ